สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะครับผมนายวุฒิพรพิล่า้อเรนน้องโกบมืนี้ผมจะมาลองเพลงปังอีกคือเก่านะครับเป็นเพลงของเอื้อยตะก,กะแตนชื่อดาแฟนเก็บครับใจแนกะสซอยปังเบิงนะครับว่ามันจะเป็นแนวใด อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกันคือคำที่เธอนั้นย้ำเตือนฉันอยู่เสมอเธอบอกว่างจากตัวจริงแล้วเธอจะรีบมาเจอรู้ไหมน้ำตาฉันเอ ธอหันหลังจากลาลำโซ่ใจฉันไว้ใช้งานแต่ไม่ความสำคัญยกย่องออกหน้าออกตาเป็นตุก,กตาใครเงาอยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา เมื่อเธอนะึกอยากมาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟนแฟนเก็บอยู่แบบจะเจ็บอย่างคนเป็นน้อยมีหน้าที่คอยที่เธอบันเทายามเงาอ้มแขนไม่ใช่ตัวจริง เป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแท้แค่คนที่เธอลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช้าเมื่อใครสักคนเขาเดินเข้ามาคบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่าหรือจะขังฉันไว้ในเงาทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อยมีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขนไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทนแค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาเวลาใจเ่า หากใครสัคนเขาเดินเข้ามาคบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขาอยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปลา่าหรือจะขังฉันไว้ในเงาทำน้าที่แฟนเก็บจนตาย อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่าหรือจะขังฉันไว้ในเงาทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย